สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรที่ปลาปอนด์ราชทองคำและบิตคอยน์นะครับประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ พี เอฟ เอ็กซ์ Learning มาดูที่ คู่แรกนะครับยูโรนะครับ ยูโรตอนนี้นะครับราคาเนี่ยลูกศรเนี่ยมีการชี้ขึ้นมานะครับจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยผมมีการ ได้อัพ patch ใหม่นะครับอัพ patch ใหม่หมายถึงว่าอัพตัวของ เอฟ เอ็กซ์ System ใหม่นะครับเป็นอัปเดตระบบอยู่ตลอดนะครับในเมื่อ ถ้าหากท่านเนี่ยได้มาใช้ ตัวระบบนี้นะครับถ้าคุณได้มาใช้ระบบนี้เนี่ยมันจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อทำให้ระบบมันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะคุ้มนะอันนี้สำหรับผมนะจ่ายครั้งเดียวแต่สามารถอัปเดตและดูแลตลอดนะครับโอเคเรามาดูกันที่ตัวของนะครับ ยูโรกันบ้างนะครับยูโรเนี่ยต้องบอกว่า ราคาเนี่ยไม่ได้หลุดแนวรับตรงนี้เลยนะครับทำให้ราคาตั้งฐานตรงนี้มาแล้วก็ราคามีโอกาสที่จะเบรกตรงนี้ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเราตีฟิโบนัชชีเนี่ยในกราฟตรงนี้เนาะ เราก็จะเห็นว่าตรงราคานะครับ เนี่ยตรงราคานี้นะครับ มีโอกาสนะครับที่จะเบรกขึ้นมาถึง หนึ่งจุด ศูนย์ศูนย์ เนี่ยตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้ เก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นมานี่เลยนะ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าราคามีโอกาสที่จะไปถึงได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ มาต่อนะครับที่ ปอนด์นะครับ ปอนด์เนี่ยต้องบอกว่า <coughs> ราคานะครับค่อนข้างที่จะ ดีตัวขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เจ็ดสองสาม นะครับแล้วก็ราคาก็อาจจะมีการไต่ระดับลงมาได้นะครับผม อาจจะมีการไต่ระดับลงมาที่ตรงบริเวณ นี่ครับขึ้นมาที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เจ็ดสองสาม แล้วก็ ตรงนี้เนาะ เนี่ย เจอตัวเบสตรงนี้เดียวนะครับ คล้ายๆทองคำเลยคล้ายๆทองคำก่อนที่จะราคาทองคำจะขึ้นมา แล้วลงมานะตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคล้ายยังไงนะแต่ราคาเนี่ยมันมีการขึ้นมาชนเบสแน่ๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านเบสตรงนี้เนี่ยราคาก็จะย่อลงมาที่ตรงนี้นะเพราะมันตามกรอบตรงนี้พอดีนะ ถ้าเกิดว่าเบรกไปได้ราคาไปต่อตรงนี้แน่นอน แต่อาจจะไม่ได้เบรกตรงนี้ด้วยนะ ถ้าไม่เบรกตรงนี้เนี่ยราคาก็จะลงมาที่ ตรงบริเวณ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก อาจจะไม่ลึกถึง หกสิบเอ็ด นะ อาจจะลงมาแค่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ดีดตัวขึ้น ถึงบริเวณ ตรงนี้นะ ตรงบริเวณกรอบที่ว่าราคาเนี่ยมันมีการสร้างแกลบตรงนี้เนาะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับปอนด์นะครับ มาดูกันที่ ทองคำกันบ้างนะครับทองคำก็ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างที่จะ ดิดขึ้นดิดลงนะ ดิดขึ้นดิดลงลูกศรเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูยากนิดหนึ่งนะแต่ทองคำต้องบอกว่า ราคาทองได้ rebound ขึ้นมานะในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็แน่นอนนะมันลงมาเยอะขนาดนี้นะต้องมีแรงซื้อกลับบ้างนะแล้วก็ rebound ตามรูปแบบของมันเนาะ การ rebound แบบนี้นะ มันหมายความว่าราคาเนี่ยจะต้อง เอ่อ ค่อนข้างที่จะ มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับมีโอกาสที่จะลงต่อแต่ราคาเนี่ยมองแล้วนะดูแล้วนะค่อนข้างที่จะ เป็นไปในรูปแบบที่ราคาจะต้องลงต่อนะ อันนี้คือไม่ได้ทำให้รู้สึกขวัญเสียอะไรนะแต่คือว่า ราคาเนี่ยมัน rebound แต่ราคายังไม่เบรกเลยนะเพราะฉะนั้น กรอบตรงนี้เนี่ยให้ระวังให้ดีเลยนะครับ ก็คือขึ้นมาเนาะ ราคาตอนนี้ทำ double top เนาะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่ก็ยังถือว่าทำ double top ถ้าราคาเนี่ยมันมีการที่จะย่อลงมานะ และขึ้นมานี่นะอาจจะมีการลงมานี่เนาะ ลงมานี่อีกรอบหนึ่งถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็อาจจะขึ้นไป อีกสักนิดหนึ่งนะครับชนตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงรอดูอีกทีนึงนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับราคายังไม่ควรจะซื้อตอนนี้นะ แล้วก็ยังไม่ควรจะ short ตอนนี้ด้วยนะครับถ้า short ก็ต้องแบ่งไม้ short นะครับแต่ไม่ควรจะซื้อนะตอนนี้นะครับ ดูที่ บี ที ซี กันบ้างนะ บี ที ซี ก็เช่นเคยนะครับผมลูกศรก็ไม่ต่างกันนะแต่ บี ที ซี เนี่ยมันร่วงตลอดเลย นะครับร่วงตลอดเลยก็คือถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่ นะครับก็มีโอกาสที่จะลงต่อมาที่ ตรงนี้นะครับ หนึ่งแปดห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ข้างล่างนี้เลยเนาะ เพราะงั้นราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีโอกาสที่จะลงเป็นรูปแบบนี้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าไม่ควรจะซื้อเด็ดขาดนะมองให้ short แล้วก็เป้าหมายคือตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลย สำหรับ บี ที ซี และสามคู่นะ สำหรับใครที่อยากเรียน ฟอเร็กซ์ เพิ่มติดต่อจากเพื่อนที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ โทรไปนะแล้วก็ได้ตัวแพลตฟอร์มพวกนี้ไปใช้นะครับ <coughs> โอเคเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ